การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Hybrid Education ด้วย NMI Platform โดยโรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร นโยบาย ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ข้อที่ 1 เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา หรือ 1 นักเรียน 1 แท็บเล็ต แบ่งออกเป็น 3 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านความสำคัญของรูปแบบ หรือแนวทางการพัฒนานวัตกรรม การศึกษาของสถานศึกษา จากการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสานที่ผ่านมา พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือ วิธีการเรียนการสอนแบบเดิม ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียนในยุคปัจจุบัน การนำเทคโนโลยี และวิธีการสอนที่หลากหลายมาใช้ จะช่วยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก็จะดีขึ้นตามไปด้วย NMI Platform เป็นช่องทางในการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้เรียนสามารถเข้าเรียนหรือเข้าถึงเนื้อหาการศึกษาได้จากทุกที่ที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และสามารถเลือกเวลาเรียนที่สะดวกตามตารางเวลาของตนเองได้ ผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 ด้านกระบวนการพัฒนางาน มีการออกแบบแนวทางการพัฒนา ที่มีขั้นตอนสำคัญ 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นที่ 1 การศึกษาเอกสาร แนวคิด หลักการ เพราะการศึกษาแนวคิด หรือหลักการที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ และรอบด้าน จะทำให้มองเห็นนวัตกรรม หรือแนวทางที่จะเป็นทางเลือกในการแก้ปัญหาได้ ขั้นที่ 2 การเลือกและการวางแผนสร้างนวัตกรรม ขั้นที่ 3 สร้างและพัฒนานวัตกรรม ครูต้องศึกษาถึงรายละเอียดของนวัตกรรมที่จะสร้าง และดำเนินตามขั้นตอน ขั้นที่ 4 การหาประสิทธิภาพของนวัตกรรม เป็นขั้นตอนที่พิสูจน์ว่า สามารถแก้ไขปัญหาในชั้นเรียน หรือพัฒนานักเรียนได้จริงหรือไม่ ขั้นที่ 5 ปรับปรุงนวัตกรรม ควรนำความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะเหล่านั้น มาปรับปรุงนวัตกรรมให้มีคุณภาพ เหมาะสมที่จะนำไปใช้ในห้องเรียนมากขึ้น องค์ประกอบที่ 3 ด้านผลที่เกิดจากการดำเนินงานตามรูปแบบหรือแนวทางการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาของสถานศึกษา ครูร้อยละ 87.5 สามารถพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ให้มีความทันสมัย และตอบสนองความต้องการของนักเรียน มีคุณภาพ และเป็นประโยชน์ต่อการใช้ประกอบการจัดการเรียนรู้ ซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศ งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านพระพุทธศาสนาปีที่ 6 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น จากการศึกษาคลิปการสอนทบทวนเนื้อหาที่นักเรียนได้เรียนรู้ได้ด้วยตนเองตลอดเวลา ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ซึ่งได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบด้านการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ด้านวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองเป็นต้น